จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันแน่นะคะมื้อนี้สถานีอากาศอยู่กับคุณสกุลสารจันทร์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณปิยพงศ์คุณนภพรและคุณผู้ชมทุกท่านครับ ครับนักอากาศครับ โดยกรมอุตุยาเมื่อวานนี้เพื่อนภาคอีสานมีรายงานฝนตก อยู่จังหวัดนครพนม สกลนคร ขอนแก่น สุรินทร์ นครศรีมา และจังหวัดบึงกาฬครับ โดยเมื่อวานนี้ครับวัดฝนได้หลายหมู่ครับอยู่จังหวัดขอนแก่น วัดได้เป็นฝนปานกลางครับ ยี่สิบสามจุดห้า มิลลิเมตรครับ ส่วนภาพดาวเทียมตรวจเมฆและภาพเรดาร์ตรวจฝนจากเว็บไซต์กรมอุตุยาตอนเช้ามื้อนี้ เว็บภาคอีสานมีเมฆปกคลุมบางพื้นที่ครับ และตอนเช้านี้ภาพเรดาร์เห็นกลุ่มฝนอยู่จังหวัดบึงกาฬและนครพนมครับ ธรรมอากาศครับภาคอีสานตั้งแต่ตอนเช้ามื้อนี้ฮอดตอนเช้ามื้ออื่น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางหม่องครับ เน้นบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม และจังหวัดมุกดาหารครับ อุณหภูมิต่ำสุดครับสี่ฮอดหกองศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดฮอดสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมจะตกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ สิบฮอดเก้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ครับ ช่วงนี้ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนครับ ให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้ไว้นำครับ และสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุยาครับ ครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ